พินัยกรรมอะไรวะเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนที่รัก ทานยาแก้เครียดก่อนนะจ๊ะนี่
ต่อให้เอายามาฉีดเข้าเส้นจะตอนนี้ฉันก็ไม่หายเครียดหรอก ฉันคิดมาตลอดว่าถึงคุณหญิงแม่จะลำเอียงรักไอ้ลูกชายคนเดียวอย่างไอ้พงษ์มากกว่าฉันทั้งที่ฉันเป็นลูกคนโต แต่คุณพ่อก็ต้องมีความยุติธรรมให้ฉันบ้างแต่ที่ไหนได้ล่ะ คุณดู
โอ้ยคุณยื่นเบาๆนี่ผมเพิ่งไปเติมโบท็อกมาเดี๋ยวไอ้แพดโดนหน้าผมเบี้ยวหมดเนี่ย
ตอนนี้เรายังจะมีอารมณ์ห่วงหน้าได้อีกเหรอ แทนที่คุณพ่อจะยกเงินกงสีทั้งหมดให้ฉันเป็นคนดูแลในฐานะลูกคนโตแต่คุณพ่อกลับทำแบบนี้
ที่รัก แต่ว่าพินัยกรรมฉบับนี้ คุณพ่อคุณก็ไม่ได้เขียนเอาไว้นะ ว่าจะไม่ได้ยกตำแหน่งผู้ดูแลมรดกของกงสีทั้งหมดนี้ให้กับคุณ นั่นแสดงว่าคุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นคนดูแลมรดกของตระกูลแต่เพียงผู้เดียว ถ้าคุณทำตามเงื่อนไขของคุณพ่อ
คุณคิดเหรอว่าไอ้พวกเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นน้องฉันทั้งหมดน่ะมันจะยอมง่ายๆมันก็อยากได้ทุกอย่างเหมือนกันนั่นแหละ คุณพ่อนะคุณพ่อ ตอนยังมีชีวิตอยู่ก็บังคับให้ฉันเสียสละทุกอย่างเพื่อน้องเวรพวกเนี้ย ตายไปแล้วยังจะมากำหนดเงื่อนไขอะไรบ้าๆพวกนี้ โอ๊ยหงุดหงิดเว้ย
โอ้ยคุณ เดี๋ยวพังหมด
ไฟมันพังไปเลยสิครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมฉันจะไม่ยอมฉันจะไม่ยอม
คุณผมเจ็บ
เฮ้ยทำไม ฉีดโบท็อกที่หนังหัวเลยไงฮะ
โอ้ย เสียงดังอะไรกันครับเนี่ย รู้ไหมว่าเมื่อคืนกว่าผมจะได้นอนเนี่ยกี่โมง เกือบ10 โมงเช้าเลยนะครับ
โจ้ ทำไมโจ้นอนสายขนาดนั้นแล้วลูก ดูสิ หน้าของโจ้ที่ใครๆก็ชมว่าหล่อเหมือนพ่อเนี่ยสมัยเข้าวงการเป็นพระเอกละครใหม่ๆนี่หน้าโทรมหมดแล้วนะลูก
แล้วโจ้ลูกรักของแม่ ทำอะไรอยู่ทั้งคืนถึงนอน10 โมงเช้าล่ะลูก โจ้ทำงานที่แม่สั่งให้ทำหรือเปล่านะ
เปล่าครับ โจ้เล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนอะ นี่แม่แล้วเมื่อคืนนะโจ้รูดบัตรซื้อ item ไปล้านหนึ่งโคตรเจ๋งเลยแม่
เจ๋งพ่อเจ๋งแม่กันสิ ฉันเครียดเพราะว่ากำลังพยายามปกป้องสมบัติของครอบครัวเราจนจะตายอยู่แล้วแต่แกกลับลูดเงินล้านไปกับไอ้เวรเกมอะไรอะไรเนี่ย
โอ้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 
ฉันตามใจแกมากเกินไปใช่ไหมฮะแกถึงได้ทำอะไรแบบนี้ไม่คิดถึงฉันเลยอ่ะฮะ
โอ้โอ้ แม่ โจ้เจ็บแม่
แกเป็นอะไรของแกเนี่ย ได้ ต่อไปนี้ แกกับยายเจ้ยต้องเป็นคนรับผิดชอบความเป็นความตายของครอบครัวเรา
อะไรนะคะคุณแม่ แม่จะให้เจ้ยทำอะไรนะคะ เงินมางานเดินค่ะคุณแม่
ฉันจะให้แกสองคน เตรียมตัวแต่งงาน
แต่งงาน
กับใครอ่ะ
안녕하세요 กดตรงนี้เพื่อไปดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ